สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะวันนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กกับวันอาทิตย์ วันหยุดของผู้ใดหลายๆคนเนาะค่ะ วันอาทิตย์ที่สิบห้า มื้อนี้ล็อกกิ๊กจะมีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ อ่าเลขมีที่มาแล้วก็ของเซียนหนุ่มในคลิปเดียวกันอีกเหมือนเดิมคือเก่าเนาะ สำหรับสองเซียนนี้ ก่อนลาวพัฒนาก่อนลาวพัฒนาออกเนาะมื้อนี้ล็อกกิ๊กมีตัวเลขแนวทางใหม่มาวางทางช่องให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เบิ่งไปนำกันเนาะคะสำหรับลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มแล้วก็ของเลขมีที่มาย้ำอีกครั้งเนาะ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ แนวทางทุกตัว ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเรากิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเหมือนเดิมคือเก่าเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์บ่ว่าสิเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามากราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ ที่ผ่านเข้ามาแล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เข้ามาเบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะค่ะอย่าเพิ่งหนีหายกัน ไปเนาะเบิ่งแนวทางไปเรื่อยๆมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ ถูกอกถูกใจ เซียนใดเข้าดีเข้าบ่อย มาเบิ่งมาแยงซอยกันเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนามีทั้งรัฐบาลไทยพร้อมเนาะค่ะแต่ว่าสัดส่วนมากเรากิ๊กก็สิลงเป็นลาวพัฒนาเนาะเพราะว่าจันทร์พุธศุกร์มีอาทิตย์หนึ่งสามเที่ยพู้นเนาะค่ะ ก็เลยจะลงบ่อยต่อเนื่องเพราะว่า จันทร์พุธศุกร์ ส่วนรัฐบาลไทยก็ หลังรัฐบาลไทยออกแล้วก็ก่อนจะ ก่อนจะถึงรัฐบาลไทยออกเนาะค่อยสิได้ลงกัน ก็ผู้ใดกราบขอบพระคุณหลายๆที่ไผ เข้ามาติดตามและยังรอคอยของทุกๆเซียนอยู่กราบขอบพระคุณมากๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนหนุ่มแล้วก็เลขมีที่มากราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดของเพิ่นกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะเป็นลาวพัฒนาของเลขมีที่มาแล้วก็ของเซียนหนุ่มเนาะเบิ่งของเลขมีที่มากันก่อนเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมางวดเก่าเฮาเนาะ งวดเก่าเฮาของเลขมีที่มาหลุดไปเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาของเลขมีที่มา งวดที่แล้วงวดเก่าวันพุธ วิ่งเก้ากับวิ่งแปดเพิ่น เข้าเนาะงวดนี้เพิ่นหลุดไปสำหรับเลขมีที่มา กะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะบ่ว่าเลขสิเข้าเลขสิบ่เข้าก็ยังเข้ามาติดตามแล้วก็รอของเลขมีที่มาแล้วก็ของเซียนหนุ่มเข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุด เรากิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยแทนเซียนๆเนาะ สำหรับแนวทาง ไปต่อไปต่องวดกันเนาะสำหรับของ เลขมีที่มา ไปต่อกันยาวๆขอให้วันจันทร์เป็นวันดีๆของ เอฟ ซี แฟนคลับมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเด้อค่ะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สิบหก วิ่งรูดของเลขมีที่มามีหนึ่งกับสอง สองตัวหกหางมีหนึ่งหกสองหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็สองแปดนะคะเน้นเจาะที่สี่หางตัวนี้ตัวเจาะเพิ่นมีหนึ่งหกหนึ่งสองเอ่อสองหก หนึ่งแปดแล้วก็สองแปดเนาะ เลขเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งกับสองสองสามตัวสี่หางมีหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่งสองค่ะ สำหรับลาวพัฒนาไปต่อตามต่อแนวทางต่องวด บ่ต้องหยุดบ่ต้องพักผ่อนกันแล้วเนาะเฮา ต่อรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวเลยค่ะวันจันทร์เนาะ <laughs> แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของเลขมีที่มาที่รอคอยเพิ่นเนาะ เอาไว้ลุ้น เอาไว้เป็นแนวทาง อีกหนึ่งทางเลือก ของเลขมีที่มา ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่อยากลองเบิ่งจับตามองเพิ่นกะ ลองดูเด้องวดนี้เนาะสำหรับของเลขมีที่มาไปต่อของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ เซียนหนุ่มงวดวันศุกร์ที่ผ่านมา ตามติดตามต่อกันเลยเนาะ บ่เข้า ไม่เข้า งวดที่แล้วเข้าแต่ตัววิ่งเนาะวิ่งรูดที่เก้า สำหรับเซียนหนุ่ม แล้วก็หลุด แล้วก็เข้าเข้าแล้วหลุดเข้าแล้วออก สำหรับเซียนหนุ่มสายวิ่งสายรูดงวดนี้บ่ผ่านเนาะ สองตัว ก็หลุดสามตัวก็บ่ผ่านเนาะ เอาใหม่เหมือนเดิมคือเก่าค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด สำหรับ บนออกสี่เก้าแปดล่างออกเก้าสี่ บ่เข้าเนาะ งวดที่แล้วออกเก้าสามงวดนี้มาออกเก้าสี่โอ้ย มันก็ซ้ำเลขอันนี้แล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ว่าบ่ เจ็บหนักกันอยู่ อ่า แคปหน้าจอเอาเลย คันผู้ใดบ่ย้านลืมย้านอิหยังเนาะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ มื้ออื่นพู้นเนาะ ลาวพัฒนาจั่งสิออก ล็อกกี้ก็อาจจะบ่ได้สรุป รวมเซียนให้เด้อค่ะ ลงคลิปไผคลิปมันไปให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นของเซียนหนุ่มแล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะ ของเซียนอื่นๆลงไปคลิปไผคลิปมันแล้วแยกให้ สำหรับของเซียนหนุ่มลาวพัฒนานะคะ วิ่งรูดมีศูนย์กับสอง สองตัวหกหางมีศูนย์เก้า สองเก้า ศูนย์แปด สองแปด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งเนาะค่ะ เน้นเจาะที่สี่หางคือเก่าเนาะ มีศูนย์เก้า สองเก้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งเนาะค่ะ เลขเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์กับสองสอง สองตัวสี่ เอ้ย สามตัวสี่หางมีสอง เอ่อ ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองแปด ศูนย์สองหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ศูนย์สองเนาะค่ะ เน้นเจาะที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองหนึ่ง สองตัวนี้เนาะ จะแม่นเว้าผิดดูกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ คันเว้าผิดเว้าหยัง ย้ำไป <laughs> ผิดไปหลงหม้องไปหลงบ่อน อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ สำหรับของเซียนหนุ่มเหมือนเดิมคือเก่า อย่าลืมกลับเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้เซียนหนุ่มแล้วก็เลขมีที่มาคือเก่าเด้อ อ่า แคปหน้าจอเอาค่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งเทียบเบิ่งเคียงของเพิ่น เฉพาะในคลิปนี้ของเซียนสองเซียนนี้เนาะ เลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มกับของเลขมีที่มา เอาไว้ไปเป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกของวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ทั้งวันพักผ่อนหย่อนใจนอนเบิ่งแนวทาง เอาไว้พิจารณาเฮ็ดงานบ้านเสร็จแล้วก็มาตามต่อด้วยแนวทางเนาะค่ะ <laughs> มาเบิ่ง เปิดเบิ่งเปิดถิ่มไว้ให้ก็ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ลักกี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับโชคดี โชคหมาน เฮงๆปังๆนะคะ วันจันทร์พรุ่งนี้เนาะ ลาวพัฒนา และก็รัฐบาลไทย ขอให้ปัง ขอให้หมาน ขอให้เฮง สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่ม แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ขาดบ่ได้เลยก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่เนาะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ